วันนี้นะคะเราก็จะมาผัดผักรวมมิตรกันนะคะ ผัดผักรวมมิตรนะคะ นี่เลยเตรียมผักอะไรก็ได้ที่เราชื่นชอบนะคะ ใส่พริกกระเทียมนะคะตำไว้สักหน่อยนะคะ หรือจะใส่หมูสับอ้อมแอมเหมือนแตนสักนิดหนึ่งก็ได้เราผัดด้วยซอสขวดนี้เพียงขวดเดียวค่ะ 69 บาทนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ซื้อ 5 ขวดแถม 1 ขวด โดยที่ไม่ต้องปรุงอะไรเลย น้ำตาลชูรสไม่ต้องใส่ซีอิ๊วขาวซอสหอยอะไรไม่ต้องใส่ค่ะ น้ำปลาเกลือไม่ต้องใส่ค่ะ ใส่ซอสขวดนี้ขวดเดียวจบเลย เด็ก 3 ขวบก็ผัดได้นะคะ ผู้ชายก็ผัดได้นะคะทุกคน เราจะมาผัดกันเลยนะคะ เทน้ำมันพืชใส่ไปนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ รอน้ำมันพืชเดือดนะคะ เราก็จะผัดพริกกับกระเทียมลงไปถ้าคนไม่ทานพริกก็ใส่แค่กระเทียมก็ได้นะคะ เพราะว่าผัดผักจริงๆไม่ต้องใส่พริกก็ได้ แต่อันนี้พอดีเราแอมหมูหน่อยนึง ให้หอมๆนะคะ ผัดให้หอม ผัดให้หอมเลยนะจ๊ะ พอหอมปุ๊บนะคะ เราใส่หมูลงไปอ้อมแอมนิดนึง <laughs> อ้อมแอมวะสัน ต้องบอกว่าการทำอาหารในยุคนี้มันง่ายจริงๆค่ะ ง่ายเหมือนปอกกล้วย เป็นการทำอาหารที่ง่ายกว่าการหุงข้าวนะคะทุกคน เพราะเราไม่ต้องปรุงอะไรเลย ใส่แค่ขวดเดียวคือจบ ตั้งแต่มีซอสขวดนี้คือการทำกับข้าวในครอบครัวของแตนคือมันง่ายมากค่ะ ใครๆก็ทำได้ เนี่ยใส่ไปเลย พอผัดให้หมูสุก พอหมูสุกเราถึงจะใส่ผักนะคะ หมูสุกเสร็จแล้วใส่ผักค่ะ นี่ผักรวมค่ะของเรา มีผักอะไรก็ใส่ไปค่ะ นะฮะ แล้วเราก็เติมน้ำลงไปหน่อย สัก3ช้อนโต๊ะ ผัดเยอะก็เติมเยอะหน่อยนะคะทุกคนนะฮะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ซอสค่ะ ซอสผัดตามสั่งนี่เดี๋ยวเปิดขวดใหม่ไปเลย นี่ค่ะ ใส่ซอสผัดตามสั่ง เรากะเอาค่ะ ถ้าเกิดว่าเราผัดเยอะเราก็ใส่สัก2ช้อนโต๊ะ แต่ถ้าเราผัดน้อย เราก็ใส่สัก1ช้อนโต๊ะก็แล้วกัน ถ้าเหมือนร้านอาหารตามสั่งนะคะ นี่อุ้ยน่ากินหอมอะทุกคน แล้วก็ผัดให้แบบมันหอมผัดให้ผัดสลบนะคะ ผักมันสลบหน่อย อุ้ยสีสัน รอให้ผักสลบแป๊บหนึ่ง ต้องบอกว่าทุกเมนูผัดง่ายมากค่ะ แค่ขวดนี้ขวดเดียวค่ะทุกคนค่ะ 69 บาทนะคะ ราคาขายปลีก 69 บาทนะคะ ค่าส่งเหมาเหมา 50 บาท สั่งซื้อไปเลย 5 ขวด เพราะตอนนี้แถม 1 ขวดนะคะ ได้รับครึ่งโหลทันทีนะ ทุกคน รับรองอร่อยมากนะคะ เหมือนมีเชฟแบบฝีมือดีๆ มาทำกับข้าวให้เรากินน่ะ โดยที่เราไม่ต้องปรุงอะไรเลย เห็นไหมคะว่าแตนไม่ปรุงอะไรเลย ไม่ใส่อะไรเลย ใส่น้ำเปล่าอย่างเดียวค่ะ ในผัดทุกผัดที่แตนทำให้ทุกคนดูในเพจซอสผัดตามสั่งนะคะ จะเป็นผัดพริกแกง ผัดพะแนง ผัดกะเพรา ผัดอะไรอ่ะ ผัดเขียวหวาน ผัดพริกเผา ผัดผงกะหรี่ ผัดอะไรก็แล้วแต่ทุกผัดนะคะ ใส่ซอสขวดเดียวขวดเดียวจบ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเยอะแยะมากมายปวดหัว ทุกคน แล้วติดครัวเรือนไว้ยังไงก็อร่อยเด็กก็ทำได้ผู้ชายก็ทำได้ สมมุติเราเป็นแม่บ้านเรารีบๆออกไปไหนเงี้ยใช่ไหมเราแค่เตรียมผักไว้ให้ลูก เตรียมไก่ไว้ให้ลูกเสร็จปุ๊บอ่ะลูกตื่นขึ้นมาผัดเองนะลูกตั้งซอสขวดนี้ไว้จึ๊บจบ ลูกไม่ต้องปรุงอะไรเลย เททุกอย่างรวมกันราดน้ำซอสคือจบเลยนะคะ ทุกคน นี่ เนี่ยหอมมากเลยทุกคนคือดีอ่ะต้องบอกเลยว่ามันอร่อยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องปรุงแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะไม่อร่อย แม่บ้านคนไหนที่ทำกับข้าวไม่เป็นไม่ต้องกลัวค่ะ อันเนี้ยเสน่ห์ปลายจวักเลย คือทำให้คุณพ่อบ้านหันมามองคุณว่าคุณทำกับข้าวเก่งขึ้นมาทันที เพราะมันอร่อยอัตโนมัติเลยไม่ต้องปรุงเลยค่ะ ในทุกเมนูผัดนะคะ ย้ำค่ะในทุกเมนูผัดนะคะ ว้าว เรียบร้อย สุก นี้เราจะผัดน้ำเยอะหน่อย จุๆหน่อย เพราะต้องการเอาน้ำราดข้าวนะคะ เนี่ย ปิดไฟละ เรียบร้อย เสร็จในเมนูผัดนะฮะ ง่ายจริงๆ ต้องบอกเลยว่าง่ายจริงๆนะคะ ไม่สั่งไม่ได้แล้วนะคะ 69 บาท ซอสผัดตามสั่ง ชื่อฟังดูก็ง่ายๆแล้วค่ะ ว่ามันทำอะไรได้ตามสั่งทุกเมนูผัดนะคะ สั่งมาค่ะ แอดไลน์มาค่ะ